เพิ่ง จะพาพระ ลงจาก เขานะ เดินจากหน่วย หนองแม่นานะของ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง มาลงที่ สะพานสลิง ที่ สำนักงานใหญ่ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงระยะทาง42กิโล นะ เส้นทางสายนี้อยากเดินมานานแล้วนะ เพราะว่าเป็นเส้นทาง ที่ทางอุทยานแห่งชาติเอาไว้ ลาดตระเวนนะป้องกันการลักลอบ นะล่าสัตว์ในเขตอุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวง นะ ซึ่งปกติก็ไม่อนุญาตให้ใครไปเดินนะก็ได้รับความอนุเคราะห์ จากผู้อำนวยการ อุทยานแห่งชาติทุ่งแสลงหลวงนะ อนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ นะ แล้วก็วันนี้ญาติโยมก็ไปรับกัน 7-8 คันรถนะ ทั้งพระทั้งโยม30กว่าคนรวมทั้งคนไปรับด้วยก็40กว่าคนได้มั้งวันนี้นะ มาลงมาฉันเพลที่ นะร้าน เจเนียวนะ เจเนียวซีฟู้ดนะที่ในเมืองเนี่ยนะ ทันพอดี นะ มาถึงเห็นมี background ข้างหลังสวยงามนะ คุณรถแล้วก็คุณแม่นะมาช่วยจัดดอกไม้ให้ใหม่นะ ร้านแฮปอาซีดนะ เพราะว่าดอกไม้เก่านี่จัด ตั้งกันมาหลายปีแล้วนะ จนสีซีดไปหมดแล้วนะก็เลยเปลี่ยนดอกไม้ใหม่เป็นดอกบัวสวยงามนะ ปรากฏว่าพระหายไปรูปหนึ่ง <laughs> กระเพาะรั่ว โชคดีว่า บริเวณนั้นมีคลื่นโทรศัพท์นะแล้วก็ รถทางป่าไม้สามารถวิ่งเข้าไปรับได้นะ กลับมาส่งโรงพยาบาลยังแอดมิดอยู่เลย นะยังไม่ออกจากโรงพยาบาลเลยนะ โชคดีว่าไม่เป็นอะไรมากไปกว่านี้นะ แต่ว่าเวลาพาไป มา20กว่าปีมานี้ยังไม่มีใครตายคาป่าสักทีนะสัตว์เลี้ยงนี่มีอยู่บ้าง นะ รวมทั้งอาตมาเองด้วยนะ เคยนิ้วหักมาทีหนึ่ง นิ้วเท้า ก็เดินกระเพกกระเพกนะ ลงมาเอ็กซเรย์ที่โรงพยาบาลนิ้วหักนะ หมอห้ามนั่งคุกเข่าอยู่3 เดือนห้ามนั่งคุกเข่าห้ามนั่งพับเพียบ อันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะเวลา คือต่อให้เราไม่ได้ไปเดินป่าอะไรที่ไหนนะอยู่กับบ้านทำงานเสร็จกลับบ้านก็ยังมีอันตรายอะไรเยอะแยะนะ ถ้ามันจะป่วยถ้ามันจะตายขึ้นมาเนี่ยใครก็ห้ามไม่ได้นี่เป็นเรื่องปกติ นะ โดยเฉพาะการ ไปเรียนรู้ในป่าก็เป็นอีกอารมณ์หนึ่งเป็นการเปลี่ยนอารมณ์ นะเพราะอยู่ในวัดนี่บางทีไม่ค่อยมีอารมณ์อะไรกระทบนักหนา จะรู้สึกสบายสงบดีนะ พออยู่ในป่าคนละเรื่องเลยเจอทั้งทากเจอทั้งเห็บ นะ คืนแรกก็ทากมาต้อนรับกันหน้าสลอนไปหมดนะ นะ ก็เป็นอะไรที่ ได้ดูจิตตัวเองอะนะ ให้มันชัดขึ้นนะวันนี้โยมโทรมาส่งอารมณ์พอกลับมา เนี่ย เดินไปในที่มืด น่ากลัวแล้วก็ ดูจิตตัวเองไปเอ๊ะมันเหม็นมันกลัวเลยเนี่ย พอทำงานก็รู้สึกตัวไปอ๋อเข้าใจแล้วว่าที่พระอาจารย์มาให้แค่รู้นี่เป็นยังไง เราก็เลยถามว่าไปอยู่ไหนมาเนี่ย <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้แหละ คือพอมันสติอยู่กับตัวเองแล้วเนี่ยนะไอ้ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายมันก็เข้ามารบกวนจิตใจไม่ได้ นะนี่เป็นเรื่องธรรมดานะขนาดเรื่องธรรมดาอย่างนี้บางคนก็จะรู้ ใช้เวลาอยู่ตั้งหลายปี นะไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนกัน คำพูดง่ายๆแต่ว่าการฝึกตัวเองไม่ง่าย นะ ไม่ง่าย เพราะฉะนั้นตอนนี้ พอเราเจออารมณ์กระทบอะไรขึ้นมาแล้วถ้ามันมีสติรู้ทันมันก็จะเห็นเองว่า นะมันจิตมันไม่หลงไปปรุงเป็นความคิดต่อแค่นั้นเอง นะแต่ว่าถ้าเป็นผู้ฝึกใหม่หน่อยก็จะไม่รู้ตัวว่าไปเผลอคิดอีกแล้ว แล้วก็ไหลไปตามความคิดนั้นยาวนานบางทีกว่าจะดึงกลับมาได้ นะใช้เวลานานกว่าจะมันจะอ๋อขึ้นมาแต่ละเรื่องแต่ละอย่างไม่ใช่เรื่องง่าย นะการภาวนาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่จะต้องอาศัย การฝึกฝนให้มันต่อเนื่องจริง นะโดยเฉพาะช่วงนี้ วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็จะมีคอร์สออนไลน์ละนะเริ่ม ช่วง 3 โมงเช้าก็จะเป็นพิธีเปิด นะ สำหรับโยมนะ เพราะเห็นโยมลงชื่อสมัครเข้ามา30 กว่าคนแล้วแต่มาก็ยังนั่งนึกท้อใจว่าทำไมมันเยอะจังวะ นะเพราะว่าตอนสอบอารมณ์ในทางซูมนี่จะสาหัสเลยเนี่ย2 ชั่วโมงจะจบหรือเปล่ายังไม่รู้ นะ เพราะฉะนั้นก็ตอนเช้าก็จะมีพิธีเปิดก็จะอธิบาย นะให้ฟังคร่าวๆเพราะว่าคอนเซปต์มีอยู่ว่าสำหรับคนใหม่แล้วคนที่ไม่นับถือศาสนาอะไรเลยหรือนับถือศาสนาอื่น ที่จะเข้ามาสำหรับคอร์ส นะการฝึกเจริญสติ สำหรับผู้เริ่มต้นใหม่เนี่ยสำหรับเบื้องต้นเนี่ยนะฮะ นะเพราะคนเก่าก็จะเพิ่งเข้ามาเพราะว่าคนเยอะอยู่แล้ว อันนี้ต้องขอความกรุณานะ คนเก่าหมายถึงคนที่ส่งอารมณ์ทางซูมเป็นประจำ ทุกเดือนอยู่แล้วเนี่ยนะฮะเดือนละ2 ครั้งอยู่แล้วเนี่ยก็ขอความกรุณาว่าอย่าเพิ่งเข้ามาในห้องซูม นะเดี๋ยววันอาทิตย์ค่อยคุยกันนะ พรุ่งนี้ก็วันอาทิตย์แล้วทีนี้เนาะ <laughs> เราจะได้คุยกันวันไหนเนาะ ก็เป็นว่าพรุ่งนี้เริ่มเปิดคอร์สนะแล้วก็พอ สักบ่าย 2ถึงบ่าย 3 โมงครึ่งก็จะเริ่มสอนธรรมะกับพระใหม่นะโยมก็ เรียนรู้ร่วมกันเพราะว่าพระใหม่เองก็เป็นผู้ใหม่เหมือนกันนะ จนบัดนี้ยังไม่ได้สอนธรรมะอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเลย ได้แต่พูดให้ฟังช่วงนวัดเช้านวัดเย็นแค่นั้นเองแล้วก็ สักประมาณ นะ ทุ่ม 15 นาทีก็เข้าห้องซูมกัน นะไม่ใช่ให้มาส่งอารมณ์ให้มาปรับพื้นฐานกันมาพูดคุยกันปรับพื้นฐาน นะเพราะว่าสักกันส่ง เห็นสมัครกันมาหลายจังหวัดรวมทั้งต่างประเทศด้วยก็มีจากอเมริกาก็มีอย่างเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นก็ ประมาณทุ่ม 15นะเข้าห้องซูมกันหน่อยแล้วก็อยากจะพูดคุยกับทุกคนนะที่สมัครเข้ามา เรียนรู้กันนะจะได้ รู้พื้นฐานว่าเราเคยฝึกอะไร มามากน้อยแค่ไหนจะปรับกันยังไงอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะ มันอยากให้ฝึกนะอยากให้โยมฝึกกันอยากให้พระฝึกกันนะเพราะว่า นะต่อไปอาตมามองว่าถ้าเราไม่เข้าใจในเรื่องของ นะกรรมฐานเนี่ยนะมันจะกลายเป็นเรื่องที่ นะ มันฉาบฉวย นะเรานับถือศาสนาก็นับถือกันอย่าง ไม่รู้ไม่เข้าใจถึงแก่นของศาสนาจริงๆ นะทีนี้ยิ่งคนไม่นับถือศาสนาก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ นะสังเกตดูหลายคนไม่ได้นับถือศาสนาอะไรเก็บเอา ปรัชญาชีวิตของคนโน้นคนนี้มานะ ทีนี้พอมา เอามาปนกันมันเปะปะไปหมดทีเนี้ยนะไม่รู้จะไปทางไหนนะอย่างมาแค่ว่า นะพอทำงี้ฉันสบายใจพอแล้วนะก็เลยได้แค่นั้นได้แค่สบายใจ นะที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องของการพัฒนาจิตพัฒนาปัญญานะเวลาเราฝึกตัวเองเนี่ย นะพัฒนาจิตยังไงพัฒนาจิตให้ มันมีความตั้งมั่นไม่ซัดส่ายฟุ้งซ่านนะเพราะคนในยุคปัจจุบันเราก็เห็นอยู่แล้ว นะสมาธิสั้นความฟุ้งซ่านยาวนะ ปกติก็เป็นอย่างนั้น นะแล้วก็เป็นงานพัฒนาปัญญาแต่ในปัญญาเนี่ยมันเอาไปต้มไปแกงอะไรไม่ได้หรอก มันอาจจะไม่ได้เอาไปประกอบอาชีพทำมาเลี้ยงชีพอะไรอย่างอื่นแต่ว่ามันจะทำให้เรา ลดความทุกข์ ลดความทุกข์ภายในความทุกข์จากความวิตกกังวลอะไรเนี่ยเห็นพระบางรูปบ่นนะ ก็จะให้นำทำวัดอยากจะสึกอยากจะหนี <laughs> ไม่อยากจะนำ อันนี้ไปทุกข์ล่วงหน้าโดยที่ยังไม่ได้ทำเลยนี่นะ ถ้าทำแล้วก็ไปอย่างอันนี้ยังไม่ได้ทำเลยถ้าทำไปแล้วมันผิดพลาดก็ปรับแก้ไปเพราะว่าพระทุกรูปที่อยู่ในวัดก็ถูกฝึกมาอย่างนี้อยู่แล้ว นำครั้งแรกมันก็ไม่ได้เรื่องสักองค์หรอกนะให้เก่งมาจากไหนข้างนอกเนี่ยนะแต่ว่าพอมาเจอภาษาบาลีเข้างงกันทั้งนั้นอ่านถูกอ่านผิดนี่เรื่องปกติ แต่ว่าผ่านไปรอบ2รอบ3รอบ4เดี๋ยวมันจะค่อยๆดีขึ้นเองค่อยๆพัฒนาขึ้นเองอันนี้เป็นเรื่องปกติ นั้นทุกรูปที่นำอยู่ทุกวันนี้ก็อาศัยการฝึกมาอย่างเงี้ย นะแต่นี้บางคนก็ไปทุกข์ล่วงหน้าเขาแล้วนะทุกข์ล่วงหน้าแล้วทำไม่ได้แน่ ทำไม่ได้ก็ไม่ได้ทำนี่บางทีเป็นคนละเรื่องกัน นะ คนละเรื่องกันถ้าทำแล้วมันไม่ได้จริงๆค่อยว่าอีกทีค่อยปรับแก้ไป นะถ้ายังไม่ได้ทำแล้วไปทุกข์ล่วงหน้านี่ก็เรียกว่าขาดทุน นะเป็นอย่างนั้น นะก็ต้องอาศัยการฝึกเจริญปัญญาอย่างเงี้ยเพราะว่าบางท่านก็มีนิสัยผู้วิตกจริต นะ วิตกจริตนี่ นะกลางคืนเป็นควันกลางวันเป็นไฟฟุ้งซ่านปรุงแต่งอะไรเรื่อยเปื่อย เรื่องโน้นเรื่องนี้เต็มหัวไปหมดเลยทำอะไรไม่ได้สักอย่าง นะทีนี้ถ้าเกิดเราปล่อยจิตให้เราเป็นคนที่มีปกติวิตกกังวลง่ายๆกับเรื่อง ที่ยังไม่เกิดเนี่ยนะมันก็จะทำให้เราขาดทุนไปฟรีๆนะแล้วก็ทุกข์โดยไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะแต่ถ้าเกิดว่า นะเรามีสติรู้ตัวอยู่อย่างเงี้ยนะอารมณ์พวกนี้มันจะมากวนเราตามธรรมชาติของแต่ละคนที่มีจริตแตกต่างกันไป นี่ถ้าอารมณ์เหล่านี้มากวนแล้วเรารู้ทันมัน นะใหม่ๆอาจจะไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะยิ่งฝึกใหม่ๆยิ่งหนักนี่เจอมาหลายเคสแล้วนะ ฝึกใหม่ๆเป็นยังไง ไอ้โทสะประมาณระดับ สมมติว่ามีระดับ1 ถึง 10นะโทสะอยู่ที่4ที่5เนี่ยบางทีพุ่งไปถึง10เลยก็มี นะไม่เคยโกรธขนาดนี้ก็โกรธรุนแรง นะไม่เคยมีราคะขนาดนี้มันก็ทำไมมันราคะมันมากกว่าเดิมอะไรที่จริงแล้วมันก็ซ่อนอยู่ในใจของเรานั่นแหละนะไอ้ความทุกข์มันไม่ได้มาจากไหนเราก็มาจากใจเราทั้งนั้น นะ ไม่ใช่อยู่ๆยิ่งฝึกยิ่งเกิดยิ่งมีไม่ใช่ นะแต่ว่ามันไปค้นเจอ ไปค้นพบไอ้สภาวะอารมณ์พวกนี้ที่มันฝังแฝงฝังอยู่ในใจเรามายาวนานหลายกัปหลายกัลป์ นะแล้วมันก็จะค่อยๆเริ่มขุดคุ้ยออกมาแล้วทีนี้ นะนี่ถ้าเราไม่ฝึกเอาซะเลยเราก็จะไม่เห็นมัน นะ พอไม่เห็นมันมันก็ไม่รู้วิธีการที่จะจัดการกับมันมันไม่มีวิธีที่จะไปหาทางแก้มันได้ นะพระเจ้าเองก็อาศัยวิธีการอย่างเงี้ย นะเฝ้าทดสอบทดลองด้วยพระองค์เองเอาชีวิตเข้าแลกมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติเนี่ยนะ จนกระทั่งไปเห็นรากเหง้าของมันนะ รากเหง้าของกุศลรากเหง้าของอกุศลทั้งหลายที่มันฝังอยู่ในใจมายาวนานเนี่ย นะทุกคนมีเหมือนกันหมด ไม่ใช่เรื่องแปลกประหลาดอะไร เพียงแต่ว่าตัวไหนมันจะแสดงตัวออกมาก่อนแค่นั้นเอง บางคนโทสะแสดงออกมาก่อนบางคนราคะแสดงออกมาก่อนราคะหรือโลภะเนี่ยแล้วแต่ นะเพศชายเพศหญิงก็ต่างกันอีกนะ บางทีโมหะบางคนก็หนักไปทางโมหะนะหนักไปทางวิตกอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะเกิดขึ้นนี่เป็นเรื่องธรรมดามากนี่พอเราได้มาฝึกดูตัวเองอยู่บ่อยๆเนี่ยมันจะค่อย ไปขัดเกลาไอ้สิ่งที่มันฝังรากลึกอยู่ในใจเราเนี่ยออกมาเรื่อยๆ แล้วก็ให้มันเบาบางลงไป นะ ทีนี้ถามว่า ถ้าไม่ฝึกไม่ดีกว่าเราจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน ไม่ฝึกเราก็ทุกข์อยู่อย่างนั้นแต่ไม่ปัญหาคือมันไม่รู้ว่าทุกข์ นะพอไม่เห็นทุกข์มันก็ไม่รู้ว่ามันทุกข์นะไม่รู้ว่ามันทุกข์ก็ไม่หาวิธีการที่จะจัดการกับทุกข์นะ แค่นั้นเอง นะ เปรียบเหมือนกับเสี้ยนปักเท้าอยู่เนี่ยเดินไปก็เจ็บแป๊บเดินไปก็เจ็บแป๊บเนี่ยน้ำปักเท้า นะ โดยนิสัยของมนุษย์เราที่รังเกียจความทุกข์มันก็พยายามที่จะหาทางบกเอาเสี้ยนนั้นออกนี่เป็นเรื่องปกติ มันไม่เดินเจ็บอยู่อย่างนั้นหรอก นะสมมติว่าพระบิณฑบาตนี่ไปเหยียบเศษแก้วนะ มันไม่ปล่อยหรอกไอ้เศษแก้วนั่นนะกลับมาถึงวัดก็ต้องมาแงะออกให้ได้ก็แค่นั้นเองเหมือนกันเวลาเราเห็นความทุกข์ที่มันฝังอยู่ในใจเราเนี่ยนะ มันไม่ปล่อยหรอกนะยกเว้นคนที่ไม่เห็น แล้วก็เพลิดเพลินพอใจยินดีนะเคยคุยกับโยมบางคนนะ โยมไม่เห็นจะต้องมาปฏิบัติเลยโยมไม่ได้ทุกข์อะไรนะนี่น่ากลัวมองกันนะที่จริงแล้วเราทุกคนมีความทุกข์อยู่แล้วภายในเนี่ย นะ ไอ้คำว่าไม่ได้ทุกข์อะไรของโยมก็คือชีวิตไม่ได้ลำบากอะไรพ่อแม่ก็มีฐานะร่ำรวยดีการงานก็มั่นคงดีเงินก็มีใช้ครอบครัวก็ นะเป็นปกติสุขดีเนี่ยส่วนมากก็จะมองว่าอย่างเงี้ยก็ชีวิตก็มีความสุขดีอยู่แล้วแฮปปี้ดี นะไม่มีอะไรที่จะต้องมาเที่ยวแสวงหาการประพฤติปฏิบัติตรงไหน ปัญหาก็คือถ้าวันหนึ่งความทุกข์มันจู่โจมเข้ามาทำยังไง ชีวิตครอบครัวที่ปกติสุขอยู่ๆเอา คนที่เรารักพลัดพรากจากไปคนที่เรารักเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาอะไรเงี้ย นะ เราจะทำยังไง นะจะต้องรอให้ความทุกข์แรงๆมันมาเยือนเราอย่างนั้นหรือเปล่านะหรือว่า แค่ความทุกข์เล็กๆที่เรามองเห็นเนี่ย ความไม่สบายใจความวิตกกังวลความเป็นห่วงความอะไรอาวรณ์อะไรนิดๆหน่อยๆ ที่เราเริ่มสังเกตเห็นมันนะ ความโกรธความไม่พอใจ ใจที่มันขุ่นมัว กับเวลาที่มีใครมาพูดไปดีกับเรามาทำไม่ดีกับเราอะไรเงี้ยถ้าเราเห็นว่าไอ้เนี่ยมันคือทุกข์ละ นะ มันคือความทุกข์ที่มันมาเบียดเบียนใจแล้วไม่อยากให้มันอยู่กับเราหรือไม่อยากที่จะเป็นคนแบบเนี้ย ซึ่งหลายคนก็น่าจะเห็นดี นะเพราะว่าบางทีเราก็เห็นในอุปนิสัยที่ไม่ดีที่อยู่ในใจของเรานะเราอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเอ๊ะทำไมมันไม่มีกำลังที่จะเปลี่ยน มันอยากเปลี่ยนแต่มันเปลี่ยนไม่ได้ นะ มันรู้อยู่ว่าแบกเรื่องนี้เอาไว้แล้วมันทุกข์แต่จะวางก็ไม่รู้จะวางยี่ท่าไหนดีอย่างเงี้ยนะ ในการที่เรามาศึกษาเรียนรู้เรื่องของการเจริญสตินะมันจะช่วยให้เรารู้วิธีการแก้ไข จัดการแก้ไขความทุกข์ที่มันฝังอยู่ในใจเรามายาวนานเนี่ยค่อยๆขุดคุยมันออกมา อย่าปล่อยให้มันหมักหมมสั่งสมอยู่ จนกระทั่งมันหนาซะจนเกินเหตุจนแก้ไม่หวาดไม่ไหวอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้นถ้า นะใครที่รู้ตัวว่าเอาละถึงเวลาที่เราจะต้อง รีบจัดการแก้ไขตัวเองเนี่ย นะแปลว่าเริ่ม นะ ถูกความทุกข์เหล่านั้นแหละกระตุ้นเตือนนะถ้ามองความทุกข์ว่าเป็นเหมือนเพื่อนที่มาคอยเตือนเรานะมาเอา ต่อไปจะหนักกว่านี้นะถ้าวันนี้ยังไม่ฝึกนะ นี่หลายคนที่มาปฏิบัติกันนะเพราะไอ้ความทุกข์ที่มันบีบคั้นอยู่นี่แหละความทุกข์ทางกายมั่งความทุกข์ทางใจมั่งก็ถือว่าโชคดีไป นะ บางคนจนแก่จนตายไปจากโลกสูญเปล่าไปชาติหนึ่งก็ไม่เห็นว่าตัวเองทุกข์ตรงไหน นะทั้งที่ทุกข์แทบตายอยู่นั่นแหละแต่ว่าไม่พยายามหาวิธีแก้โดยเฉพาะไอ้กำแพงหนึ่งที่มันบังอยู่ก็คือกำแพงของศาสนา นะเพราะคิดว่าศาสนานี่ทำให้งมงาย ฝึกไปก็งมงายเปล่าแค่เรื่องพิธีกรรมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคอร์สออนไลน์นี่เราจะโยนพิธีกรรมทิ้งไปทั้งหมดเลยโยมไม่จำเป็นที่จะต้องมาสวดมนต์ไหว้พระก็ได้นะอาตมาเพราะว่าโยมอยู่บ้านอาตมาบังคับโยมไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> นะ ตี พระสวดมนต์ทำวัดกันตีสี่ตีห้าอย่างเงี้ย โยมจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะมาไม่บังคับ นะตอนเย็นก็จะนั่งสมาธิสวดมนต์กันโยมจะทำหรือไม่ทำก็เรื่องของโยมแต่สิ่งที่ควรจะต้องทำก็คือการฝึกรู้สึกตัว ไปตลอดทั้งวันอันนี้ควรจะต้องเริ่มลงมือทำได้แล้ว นะไม่งั้น ไอ้สิ่งที่เรารู้อยู่นะไม่ใช่รู้มันไม่ได้เรียกว่ารู้มันเรียกว่าหลงนะ มันรู้อยู่ฉันคิดทั้งวันเลยวันละเป็นหมื่นๆเรื่องเลยนะ ไม่รู้คิดอะไรนักหนาเนี่ย นะรู้อยู่ว่ามันคิดนะอย่างเงี้ยไม่เรียกว่ารู้นะมันคือการหลงเต็มที่เลยแล้วคิดว่าตัวเองรู้อยู่ นะถ้ารู้จริงๆเนี่ยความคิดจะดับไปต่อหน้าต่อตาให้เราได้เห็นเดี๋ยวนั้นแหละไอ้ความปรุงแต่งทั้งหลายเนี่ย นะอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องอาศัยการฝึกฝน อย่ารอให้ทุกข์มันบีบคั้นถ้าจนไปไม่รอดแล้ว สังขารโทรมเต็มทีแล้วอย่างนี้นะขึ้นนึกคึกขึ้นมาอยากจะมาปฏิบัติโอ้ย ตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะ เพราะฉะนั้นอะไรทำได้รีบทำ นะโดยเฉพาะเมื่อเราเกิดมาเป็นมนุษย์นะมีสมองใหญ่พอที่จะศึกษาเรียนรู้ฝึกฝนตัวเองเนี่ย มีสติปัญญามากพอที่จะ แยก จิตตัวเองออกมาจากสัญชาตญาณดิบที่มัน คอยบงการชีวิตเรามายาวนานได้นะถ้าเราทำอย่างนี้ได้ก็แปลว่านะ มันจะช่วยให้เราได้ นะค้นพบตัวเองจริงๆนะที่มันตัวเองจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไงนะไอ้ที่เราเคยคิดว่าเป็นตัวเราอยู่เนี่ยนะ ตัวตนที่แท้จริงมันเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ มันมีอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยเราจะค่อยมาเรียนรู้ศึกษาร่วมกันอย่างเงี้ย นะก็จะพยายามที่จะจัดคอร์ส นะออนไลน์เงี้ยให้บ่อยขึ้นนะเพราะว่า ปีที่ผ่านมาเกือบ สิ้นปีนี่ไม่มีเวลาที่จะมาจัดกันเลย นะพอขึ้นต้นปีใหม่อาตมาก็จะหาเวลาได้ยากขึ้นมาอีกทีนี้นะ ก็ นะวันนี้ทั้งพระเพื่อนกันที่คบกันมา30 กว่าปีก็โทรมาแจ้ง นะคนนั้นก็โทรมาแจ้งคนนี้โทรมาแจ้งถ้าจะไม่ได้อยู่วัด อีกครึ่งเดือนได้ดูท่ามกราเป็นต้นไป นะเพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าใครมีโอกาสที่จะเข้ามาฟัง แม้จะไม่ได้สมัครเข้ามานะ ก็ไม่เป็นไรนะฟังแล้วก็ลองเอาไปปฏิบัติส่วนคนที่สมัครเข้ามาก็มาพูดคุยกันในช่วงที่ เราเข้าไปในห้องซูม ห้องไลน์หรือห้องซูม นะ ห้องซูมนะ ทั้งสองเลย นะก็ เอาเป็นว่า โยมสามารถสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะใครที่จะนะเข้าไปในห้องซูมหรือเข้ามาฟังธรรมในช่วงที่บรรยายธรรม เรียนธรรมะพระใหม่คงจะฟังดู อาจจะฟังลำบากหน่อยนะเวลาพูดกับพระอาตมาก็พูด ครับผมเงี้ยนะพูดกับโยมก็พูดอีกอย่างหนึ่ง นะบางทีพระก็ไม่รู้จะวางจะพูดยังไงดี นะ ก็อาจจะฟังดูทะแม่งทะแม่งหน่อยก็โยมก็ทำใจหน่อยก็แล้วกันนะเวลาฟังในขณะที่บรรยายนะ สมมติว่าเด็กเป็นพระก็แล้วกันนะเวลาที่อยู่ในห้องเรียนนะส่วนเวลาอยู่ในห้องสวดก็ค่อยว่าอีกทีหนึ่ง นะ อ่ะเดี๋ยวเราสวดมนต์ทำวัดกัน ถึงคิวผู้ใด